สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาถ่ายควายครับ ปล่อยแปลงหญ้าในครับ กินสองมื้อแปนเลยครับ หญ้าในหลายๆ ตัวข้างหลังนั่นซื้อมาใหม่ครับ 7,500 เจ๊จอยเอามาใส่หญ้าครับ พุ้นหญ้า หญ้าในหลายแฮงเลยพี่น้อง ปลูกอยู่นี่ ท่อนพันธุ์ก็มีครับ นี่ เขาเจ้ามาซื้อก็ตัดให้ไป รถสุกหนึ่งครับ 200 200 ก็ขาย กิโลละ 5 บาท นี่ครับ ภาพรวมๆ ถืกฝนแล้วเขียวขึ้นเลยครับพี่น้อง มันบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยัง หลายคัก นี่ อ้อมควายเข้าไปหม่องนี้ หม่องเป็นแปนนี่ควายกินเข้าไปสองมื้อครับ เบิ่งข้อต่อในการความหลายของเพิ่น ซูมเข้ามาก็บ่ค่อยชัดนะครับ เขียวงามเลยครับพี่น้อง อันใครสนใจท่อนพันธุ์ก็มีครับ กิโลละ 5 บาทครับ แถมก็หลายครับ เป็นกระสอบกระส่งครับผม สอบละ 350 บาท สามกระสอบ 1,100 ครับ สามสอบพัน ปล่อยเลยเด้นี่ครับพี่น้อง ปล่อยอ้อมไปเลยนี่ ปล่อยขึ้นเทิงโพนเทิง นี่ ทางย่างเพิ่นเข้าคอก เข้าคอกเอง เข้าคอกเอง แล้วก็มีน้ำนอน มีน้ำกินน้ำนอน ย่างไปย่างมาเอาเองเลยครับ ปล่อยอ้อมไปพู้น บ่ได้ยากนำเลยครับ มีหลายกว่านี้ก็เลี้ยงได้ เพราะว่าหญ้าในเฮาหลาย ฝนตกใส่คราวเดียวก็ใหญ่แล้วนี่ เป็นท่อนพันธุ์สนั่น จักหน่อยก็แก่แข็ง แข็งก็กินครับควาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ ท่อนพันธุ์หญ้าใน คันสนใจก็ 0883332008 ครับ กำลังจะพากันเมือมั้งนะ กินอิ่มแล้วก็เมือ หานอนน้ำ กินน้ำนอนน้ำ อันนี้เป็นป่าข้าวครับนี่ ป่าข้าว ก็เฮ็ดทางให้เพิ่นน้อยหนึ่งหั่นละ ข้างคันแทหั่น ไปพากันเมือ ย่างนำแถวกันไปครับ เพราะว่าเฮ็ดทางให้น้อยเดียว เหยียบเชือกกันก็มี บ่ได้ปลดเชือกออกครับ เพราะเฮาก็มาล่ามได้สองมื้อ บางหนึ่งหั่นก็ยังเอาไปล่ามทางนอกอยู่ นาเขาเจ้าเพิ่นไถนาแล้วเนาะ มาปล่อยใส่หญ้าใน นำกันไป บ่ได้ยากเลยครับ ขุนเข้าคอก น้ำกินก็อยู่ปอกใต้ฮ่มม่วงนั่นครับ อยู่หม่องซื่อควายตัวข้างหลังนั่น น้ำกิน กินแล้วก็นอนน้ำ หรือจะนอนเลยก็แล้วแต่เพิ่น เดี๋ยวเข้าคอก คันหนาวกลางคืนก็นอนในคอก คันยุงหลายก็มานอนในน้ำ แล้วแต่เลยครับ ง่ายๆ พุ้น ย่างไปแล้วเรียบร้อย ท่อนพันธุ์หลาย นี่ แถวนี้งามแน่บ่งามแน่ครับ บ่ได้ดูแลครับ จักหน่อยก็อ้อมมานี่อีกนี่ หม่องนี้กินเบิดนี่ หม่องนี้ควายกินเบิดแล้วก็จะอ้อมมานี้ อ้อมมาแถวนี้ครับ แถวข้างคันแทนี่ ไปเรื่อยๆครับ สลับกันไปสลับกันมาอยู่นี่ครับ สบาย คันบ่มีคนซื้อ คันซื้อก็ขายครับ ไวปานหยังว่าแต่สั่ง ก็เบอร์โทรอีกเทื่อหนึ่งก็ 0883332008 ครับผม ฝากติดตามไว้ครับผม กดไลค์กดแชร์ ให้พี่น้องชาวควายชาวงัวเฮาปลูกหญ้าไว้ครับ มันจั่งบ่ได้ไปหาหญ้าไกลครับ นี่ คันบ่ปลูกนี่คือหญ้าคันแทนี่ บ่มีเลยครับนี่ ยามใดล่ะมันจะได้ตัดนี่ ปีหนึ่งเอาไว้โดนๆก็จะได้ตัดอยู่ดอกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าอันนี้เฮ็ดนาเฮ็ดข้าวเบิดแล้ว อย่างบ่ยากเลยครับนี่ ง่ายของผมนี่ บ่ได้ไปหา บ่ได้เบิ่ง ตื่นเช้ามาก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงาน นี่ผมเลิกงานมาก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ ตอน 6 โมงแลง พุ้น พาไปเบิ่งสาจักหน่อย ผมอ้อมมานี่ คันผมอ้อมควายมานี่ ผมก็จะอ้อมมาสานี้บาดนี้ มากินหญ้าหวายอยู่นี่บาดนี้ครับ นี่แถวนี้ก็หนาเด้อครับนี่ หญ้าใน เทิงหญ้าใน เทิงหญ้าหวาย หม่องมีแต่หญ้าในก็มีแถวกลางๆ ครับ อันไว้ถ้าเฮ็ดท่อนพันธุ์ เพราะว่าบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังก็ได้ แต่ว่าคันตัดเข้าไปนี่ก็หญ้าหวายก็เบิดไปพุ้น พุ้นหลายครับ ภาพมุมสูงให้พี่น้องเบิ่ง ต่อมานี้บาดนี้ครับ พี่ หญ้าคอมมิวนิสต์ หญ้าคอมมิวนิสต์ อันนี้นำคันแทนี่เป็นหญ้าไอ้ลูซี่ครับนี่ ลูซี่บ่ได้ใหญ่ นี่ ข้างคันแทนี่เป็นลูซี่ อันขอบสานี่เป็นหญ้าหวาย ก็จะอ้อมมานี่เลยล่ะ สินอนน้ำนี้ แล้วแต่เพิ่นสินอนนี่หรือนอนพู้นก็แล้วแต่เพิ่นครับ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ นี่ครับผม 6 โมงกว่าแล้ว ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ฝากติดตามไว้ครับ ใผอยากได้ท่อนพันธุ์ก็ติดต่อมาครับผม สวัสดีครับ